สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือมหากาพย์10 อันดับเกมออฟไลน์บนมือถือนะ คือถ้าคุณมีปัญหาเน็ตช้าหรือว่าบางวันเนี่ยคือสัญญาณเน็ตหายไปเลยอะไรงี้ก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้นะ เพราะว่าเกมในคลิปนี้เลือกมาให้คุณโดยเฉพาะแล้วก็ผมถ้าเน็ตไม่ค่อยแรงหรือว่าสัญญาณไม่ค่อยดีอะไรงี้ก็เกมในคลิปนี้คือสำหรับคุณเลยนะ คือแน่นอนคือไม่อยากทำให้คุณเสียเวลาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะเพราะงั้นแต่ละเกมที่เอามาเนี่ยคือจะตั้งใจเลือกมากๆแล้วก็ผมชื่อเกมและการดาวน์โหลดเนี่ยคือคุณสามารถดูได้ในช่องคอมเมนต์นะครับผมแน่นอนว่าจะมีเกมอีกเยอะมากๆครับผมคือถ้าคุณไม่อยากพลาดเกมแบบนี้ก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะยินดีมากๆแล้วก็ผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Car X Highway Racing ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมในแข่งรถหรือว่าอยากได้เกมในขับรถภาพสวยก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกเลยเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะ ที่สำคัญในเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านให้คุณด้วย บอกเลยว่ารถในเกมนี่คือสวยมากๆแล้วก็ผมไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่ว่าเกมนี่คือจะมีรถให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผม ที่สำคัญในเกมนี้เอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 9 Old School ถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวสมบทบาทเป็นนักเรียนก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้ในเกมนี้นะ ไม่ว่าเราจะเป็นเด็กเรียนเด็กเกเรหรือว่าเด็กดีต่างๆ เราสามารถทำได้ในเกมนี้ก็ผมคือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลยในเกมนี้ ถ้าคุณชอบในเกมแนวนักเรียนอยู่แล้วก็นี่เลย กิจกรรมต่างๆ ก็จะมีให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนหนังสือเล่นกีฬาหรือว่าต่อยกับเพื่อนอันนี้นับไหมเนี่ย <laughs> คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะก็ผม ถ้าคุณชอบในเกมแนวนักเรียนอยู่แล้วก็นี่เลย เกมนี่คือเรายังสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วยนะคือจะมีเรื่องอาหารเรื่องกีฬาต่างๆ มากมายแล้วก็ผม ถ้าคุณชอบในเกมสมบาทอยู่แล้วก็นี่เลยนะภายในตัวเกมเนี่ยคือความจำน้อยด้วย คือไม่ได้กินกราฟิกอะไรขนาดนั้นก็ผม ถ้าคุณมีมือถือสเปคไม่แรงมากเกมนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะ ที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ก็ผม เกมอันดับที่ 8 The Light ถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวสยองขวัญก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะ คือคุณภาพกราฟิกในเกมคือสวยงามแล้วก็อลังการมากๆแล้วก็ผมยิ่งถ้าชอบแบบเกมแนวสยองขวัญอยู่แล้วเกมนี่สมจริงมากๆเลย ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีกล้องวิดีโอให้เราด้วยเพราะงั้นสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมมาตามล่าผีก็นี่เลยก็ผมคือจะมีพวกปริศนาต่างๆ มากมายให้เราเนี่ยทำด้วยคือผีไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะในเกมนี้คือจะมีเยอะมากๆครับผมและที่สำคัญเนี่ยคือพื้นที่เล่นเนี่ยคือกว้างใหญ่มากๆเลยนะต้องบอกว่าเกมถึงแม้ภาพจะสวยก็ตามแต่ว่ามือถือสเปคไม่แรงมากก็เล่นได้เหมือนกันที่สำคัญในเกมนี้คุณเอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะยิ่งถ้าใส่หูฟังด้วยเกมนี่คือจะสมจริงมากๆแล้วครับผมถ้าใครชอบในเกมสยองขวัญอยู่แล้วก็นี่เลยเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีผมซื้อมา2 บาทนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 7 Little Nightmares ก็ผมที่เป็นเกมสยองขวัญมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะคือต้องบอกว่าเกมมันคือเดิมทีเดี๋ยวมาจะไปฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่าตอนนี้ลงมือถือแล้วนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมมันคือเป็นเกมออฟไลน์แล้วคือเราสามารถเล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะหรือว่าตอนเน็ตอ่อนก็ได้ครับผมภายในเกมมันคือภาพสวยพอสมควรนะคือเราสามารถผจญภัยเลยว่าเล่นในเกมนี้ได้ครับผมอารมณ์เป็นแค่เกมสยองขวัญแต่ว่าจะมีพวกฆาตกรต่างๆมากมายด้วยเราก็ต้องผจญภัยแล้วก็เอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะต้องบอกว่าเกมมันคือตื่นเต้นมากๆเลยครับผมอารมณ์เป็นแค่เกมละพันด่านเลยก็ว่าได้นะถ้าคุณชอบเล่นเกมสยองขวัญหรือว่าจะได้เกมผจญภัยก็นี่เลยครับผมเราต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 6 Descenders คือถ้าคุณกำลังตามหาเกมปั่นจักรยานมากกว่าก็นี่เลยครับผมที่เป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะ คือต้องบอกกันนะว่าเกมนี่คือเดิมทีเดี๋ยวมาจะไปฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเล่นได้แล้วในบนมือถือครับผม แน่นอนอย่างแรกเลยก็คือเกมนี่คือเราสามารถเล่นตอนไม่มีเน็ตได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วครับผมคือจะมีเล่นนี่คือเยอะมากๆเลย ซึ่งถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมปั่นจักรยานไต่เขาว่าเกมนี้เหมาะเลยนะเพราะว่าเกมนี่คือสมจริงมากๆแล้วครับผมคือจะมีด่านเยอะมากๆคือจะมีด่านหลากหลายรูปแบบให้เราเล่นมากๆแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นเขาป่านะคือจะมีเต็มรูปแบบเลยนะที่สำคัญในเกมนี่คือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วยครับผมคือต้องบอกคุณว่าเกมปั่นจักรยานตอนนี้ก็คืออาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพูดถึงเกมที่มันจัดจ้านแล้วก็ระบบของเครื่องก็ถ้ามีมือถือแล้วสามารถเล่นได้เลยก็เกมนี้เลยครับผมแต่บอกเกมนี้อย่างที่บอกนะไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินในการซื้อนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่5 Dacia Logan ครับผมคือคุณเนี่ยเคยอยากไปประเทศรัสเซียไหมถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากไปอะไรอย่างนี้ก็ถ้าไม่ใช่แค่อยากไปธรรมดาแต่ว่าอยากลองขับรถเล่นที่รัสเซียเลยก็ <laughs> นี่เลยครับผมนี่เป็นเกมแนวจำลองการขับรถที่ประเทศรัสเซียเลยนะคือมาดูความโหดนี่คือซึ่งแน่นอนคือมันเป็นเกมขับรถแหละคือคุณสามารถขับรถไปไหนก็ได้ตามแบบตามสไตล์ที่คุณต้องการแล้วก็ผมคือแผนผังเมืองก็ทำมาได้เจ๋งมากๆเลยนะคือนอกจากขับรถแล้วเนี่ยคุณสามารถเดินไปไหนก็ได้เหมือนกันครับผมคือเราไปคล้ายเกมแนวที่เราสามารถไปไหนก็ได้ในประเทศประเทศนั้นก็ผมหรือว่าไปขับรถเล่นหรือว่าทำอะไรก็ได้ตามแบบตามสไตล์ที่คุณต้องการแล้วก็ <laughs> แต่ว่าเกมนี่คือเป็นเกมออฟไลน์ด้วยแน่นอนว่าคุณสามารถเอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ด้วยนะต้องบอกว่าเกมในสำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงมากเกมนี้เกิดเครื่องก็ได้เหมือนกันนะเป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ 4 SpongeBob The Cosmic Shake ครับผมคือถ้าคุณได้ชอบ SpongeBob อยู่แล้วแล้วก็กำลังตามหาเกมแนวสนุกสนุกสักเกมเกี่ยวกับ SpongeBob ก็นี่นะครับผมซึ่งเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกมแนวผ่านด่านเลยก็ว่าได้เนี่ยคือเราสามารถผจญภัยในโลกของเกมนี้ได้ครับผมคือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะเป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ 3 Combat Master Mobile FPS ครับผม ถ้าคุณกำลังตามหาเกมยิงปืนสักเกมก็นี่นะครับผม ต้องบอกว่าในเกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านพอสมควรนะคือถ้าใครชอบในเกมในยิงปืนหรือว่า FPS อยู่แล้วเกมนี่คือน่าเล่นมากๆแล้วครับผม ต้องบอกว่าในเกมนี่คือจะมีอาวุธหรือว่า skin ปืนต่างๆคือเท่จัดจ้านมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆด้วยครับผมคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลย คือถ้าคุณชอบในเกมใน FPS อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะแล้วก็มันมากๆด้วย ซึ่งเกมนี้ก็คือความเจ๋งก็คือเราสามารถปรับแต่งปืนของเราได้แล้วก็ผมคือจะมีเล่นให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมคือด่านเยอะอยู่แล้วก็ผมคือเราสามารถเล่นได้ แต่ว่านอกจากนั้นก็คือจะมีพวกอาวุธต่างๆรถปืนต่างๆคือเยอะมากๆเลยนะ skin ปืนเนี่ยคือมาจัดจ้านมากๆแล้วก็ผม ซึ่งเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นด้วย แต่ว่าเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะ ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ก็ผม เกมอันดับที่ 2 Westy Wild คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวคาวบอยหรือว่ากำลังตามหาเกมแนวคาวบอยสักเกมก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่าในเกมเนี่ยคือสำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงมากจะเล่นเกมแนวคาวบอยก็เกมนี้ก็เล่นได้นะคือไม่ได้เก่งกราฟิกอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเกมเนี่ยคือภาพสวยพอสมควรครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายเกมแนวคาวบอยที่เราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้นะจะมีภารกิจให้เราเนี่ยทำด้วย ซึ่งจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆครับผมในเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยนะคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมคาวบอยยุคเก่าก็ นี่แล้วก็ผม ซึ่งภายในเกมนะคือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมคือจะมีที่ให้เราไปเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นบ้านร้านต่างๆ คือเราสามารถเข้าได้ในบางที่อะไรอย่างงี้นะและที่สำคัญเนี่ยคือจะมีเรื่องที่คือเยอะมากๆเลย ถ้าคุณชอบในเกมคาวบอยอยู่แล้วก็นี่นะครับผมแน่นอนว่าเกมนี้จะมีพวก NPC สาวต่างๆ มากมายเลยนะ ถ้าคุณสนใจเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ 1 Bark Heroes Tower Defense ก็ผม ถ้าคุณในชอบในเกมแนวป้องกันหรือว่าอยากได้เกมแนวป้องกันหอคอยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คืออารมณ์คล้ายๆเกมแนววางแผนเกมเลยแล้วก็ว่าได้นะครับเราสามารถตั้งป้อมเอาไว้ได้แล้วศัตรูก็จะมาอะไรอย่างงี้ เราจะป้องกันป้อมได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ ถ้าคุณสนใจเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะคือลูกเล่นนี่คือเยอะมากๆเลยครับผมติดเครื่องเอาไว้ได้เลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกมันได้เลยก็ผมจะขอบคุณมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าคุณอยากได้เกมตอนนี้เลยก็จะมีอีกเกมอีกหลากหลายแนวแล้วก็ผมให้คุณสามารถหาได้นะไม่ต้องออกไปหาที่ไหนเลยเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมคุณสามารถกดดูคลิปต่อไปได้เลยนะ จะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบแล้วก็ผมไม่ได้เกมจากทั้งนั้นเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยก็ผมเจอคลิปหน้านะ